สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับน้องโอ๊ตสวัสดีผู้ชมคลิปทุกท่านเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราเดินทางไปที่ของเราอีกหนึ่งแปลง
ว้าว
อยู่ที่อำเภอหนองมะโมงนะ
ครับ
ตอนนี้เราผ่านตลาดหนองมะโมงนะครับ
นี่
เป็นถนนสี่เลนแล้วนะน้องโอ๊ตนะ
ครับผม
แล้วเซเว่นอีเลฟเว่น2แห่งเลยนะ
โอ้โห
สร้างใหญ่มากแล้วก็ CJ นะครับเซเว่น2แห่ง CJ 1แห่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณโซนตลาดนะฮะ
นี่นะครับ นี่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 ซ้ายมือนะครับ
ครับ ครับที่ของเราเนี่ยห่างจากตลาดหนองมะโมงเนี่ยประมาณ10กิโลเท่านั้น นะฮะก็คือ
CJ นี่
นี่ CJ MR Mr.
นะ
DIY มีนะครับ
นี่นะครับ
สินเชื่อต่างๆนี่เซเว่นสร้างใหม่นะว่าซ้ายมือ
นี่นี่ใช่เลย
กำลังสร้างมือแล้วนี่เซเว่นสาขาเดิมนะฮะ
<laughs> อันนี้ครับ
2ที่เลยนะ
สองข้างทางก็อาคารพาณิชย์บ้านเรือนเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับนี่คือตัวตลาดหนองมะโมงซึ่งจะผ่านไปที่เราเนาะ
ครับ
ไปครับเราเดินทางอีกไม่ไกลก็ถึงที่เราแล้ว
อีกนิดเดียวครับผม
คร
สวยัเลยแปลงนี้ไปโอ้
บ ลาดยางเส้นนี้เป็นลาดยางที่เชื่อมไปอำเภอบ้านไร่ก็ได้นะน้องโอ๊ต
ครับ
แล้วก็ไปอำเภอหันคาก็ได้
ครับ แล้วก็มีบ้านเรือนอย่างเงี้ยตลอด
บ้านเรือนตลอดแล้วก็รถลาวิ่งเยอะนะแล้วมีวิวเขา
นู่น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 
เดี๋ยวขึ้นโดรนจะเห็นวิวเขาเลย
ครับ วิวเขานู่นน่ะ
นะครับอากาศดีแล้วก็ดินดีไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมเหมือนกัน
ทุกอย่างพร้อมเลย
ใช่เนื้อที่3งานเศษๆนะ
ครับผม
ด้านข้างเป็นคลองธรรมชาติเป็นลำธารจากเขานั่นแหละ
โอ้โห นี่เห็นไหมครับ
น้ำมาจากเขาเดี๋ยวเรา
ชัดเลยครับ
มีรูปให้มีภาพให้ดูนะมีคลิปให้ดู
นี่
เนี่ยบริเวณนี้ก็เป็นชุมชนนะครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วน้องโอ๊ต
ครับ นิดเดียวครับ
ครับ ครับน้องโอ๊ตจะถึงแล้วนะ
ครับ
ที่ของเราลาดยางเส้นนี้กว้างประมาณ10 เมตรนะน้องโอ๊ต
ครับ เห็นแล้วครับพี่โอ้
แล้วรถลาวิ่งตลอดนะครับแล้วเลยที่ของเราไปหน่อยก็จะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ติดกันเลยนะหน่อยเดียวเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นที่ของเราเนี่ยสามารถทำกิจการได้นะ ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดคลองธรรมชาตินี้ขวามือโน้ต
นี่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 นะครับ ฝ่ามือ
พี่เอารถเคลียริ่งไปเมื่อวันซืนนี้นะ
นี่นะครับ
นี่เห็นไหมฮะ
นี่โล่งเลย
โล่งเลยนะฮะ
เสาไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าเลย
ครับผม
เดี๋ยวลงไปดูครับพี่ถา
โอเคครับครับครับ
ครับ เรามาดูที่กันนะครับทุกคน
ครับสวัสดีครับถึงที่ของเราแล้วนะ
สวัสดีครับ
โน้ตเนื้อที่ของเรา3งาน 15ตารางวานะโน้ตติดถนนลาดยางเส้นนี้
ครับ ว้าว ครับ
นะครับลาดยางกว้างเนี่ยประมาณ10 เมตรเลย
ครับพี่ถา
รถวิ่งผ่านไปมาค่อนข้างเยอะนะครับเส้นนี้ นะมาจากตรงนี้ ที่เราวิ่งมาคือมาจากตัวอำเภอหนองมะโมงนะ
ที่ผ่านโรงเรียนเมื่อกี้ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยจะไปอำเภอหันคาก็ได้อำเภอบ้านไร่ก็ได้นะ
ครับ นี่นี่นี่ให้ดูนะครับ
ครับ
ติดถนนเลย
ถนนเส้นหลักเลยเห็นรถผ่านไปผ่านมาเห็นไหม
นี่ครับรถผ่านไปผ่านมาตลอด
ที่ของเรานะคือแปลงนี้โน้ต
นี่
นะที่เห็นน้ำนี่ฝนเพิ่งตกหนักนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นบ่อหรืออะไรนะ
ครับ
ฝนตกลงมาแล้ววันนั้นพี่เอารถแมคโครมาเกลี่ยหญ้าออก
อ่า
นะมันก็ต่ำกว่าพื้นถนนเนี่ยสักประมาณเมตรนึง
ครับ
นะครับ ทีนี้เราสามารถถมนะครับแล้วก็ทำกิจการก็ได้นู่นดูฝั่งตรงข้ามที่เขาถมแล้วนะ
นี่ครับ
อันนั้นถมไปแล้วเมื่อก่อนลึกกว่าของเราเยอะนะ
โหเมื่อก่อนลึกมากนี่ถมเสมอแล้วนะครับ
ครับผมถมไปแล้วสวยเลยนะฮะ
ไฟฟ้านี่ครับพี่ถา
ไฟฟ้าโอ้พร้อม
พร้อม
ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต พร้อมหมดนะครับแล้วก็ การคมนาคมหนทางสะดวกนะ
ใช่
แล้วก็อยู่ในชุมชน
แน่นอน
นะครับวันนี้เราโดนเรามีปัญหานิดหน่อยนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แต่เราก็หมุนให้เห็นว่าบริเวณเนี่ยมีชุมชนอยู่นะครับแล้วมีวัดด้านหลังน้องโอ๊ตไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
มีเพื่อนบ้านด้วยไม่ต้องห่วงเลย
นะ แปลงนี้เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อมาทำกิจการ
ครับ
ทำที่อยู่อาศัยได้นะกิจการได้แล้วมีวิวเขาด้านหลัง นะครับมีวิวเขาด้านหลัง หรือจะซื้อเก็บไว้ลงทุน ได้หมดนะครับ แล้วไฮไลท์เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นโอ๊ต
ครับ
นอกจากมีถนนติดถนนนะครับ
มีอะไรอีกครับพี่ถา
แล้วยังมีคลองธรรมชาติ
นี่แหละนี่แหละ
มีน้ำเกือบตลอดทั้งปีนะ
ไม่แล้งแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ครับผมมาดูคลองนะครับ
ไม่แล้งแน่ เดี๋ยวผมกับพิธาต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าโดรนเรามีปัญหานิดหน่อยนะครับเราจะเน้นภาคพื้นดินให้ทุกท่านได้ดูเดี๋ยวจะ
แล้ว ครับ
ไปจัดการเรื่องกล้องของโดรนนะครับ
ครับอ่ะ นะ
นี่นี่นี่
นี่คลองน้ำเห็นไหมโน้ตนะติดกับที่ของเราเลย
ว้าว
นะเละหน่อยเพราะว่าฝนช่วงนี้ฝนตกเยอะ
นี่นะครับ ฝนตกเยอะเลย
โน้ตเห็นน้ำไหม
นี่นี่ครับเห็นไหมครับ
ไม่ท่วมนะฮะแต่ว่ามีน้ำไหลมาจากภูเขา
นี่นะครับ
นะครับไม่ท่วมนี่ฮะ ข้างที่เลาะที่เราก็จะเป็นคลองเล็กๆนะนี่เห็นไหม
นี่ครับมีน้ำทั้งปีแล้วก็
มีน้ำ
เลาะเขาจะเลาะมาตรงนี้นะครับเลาะ
เลาะไปจากข้างๆเลยนะ
ตรงนี้เนี่ยที่เราครับแล้วก็ไปขนานไปเลยนะครับที่เรา
ครับ ขนาดไปเลยนะพี่ใช้รถแมคโคร เคลียริ่งป่าออกเห็นเป็นร่องน้ำสวยงาม
ว่าด้านหลังที่เห็นก็จะเป็นวิวเขาใช่ไหมครับพี่ถา
วิวเขาครับวิวเขาด้านหลังวิวเขายาวเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาถมเนาะน้องโอ๊ต
ครับ
ทำสิ่งปลูกสร้างค้าขายด้านหน้านะครับด้านท้ายทำสวนปลูกบ้านก็ยังได้
ครับ ได้เลย
เนาะ
ล่าเรื่องทิศแล้วครับพี่ถา
เดี๋ยวบอกทิศก่อนนะครับ ด้านหลังน้องโอ๊ตคือทิศเหนือ
ครับ
ด้านหลังพี่นี่คือ ทิศใต้
ครับ
นะครับด้านที่ของเราหันไปทางทิศตะวันออก
ครับผม
และด้านภูเขาก็คือทิศตะวันตก
โอ้
ครับตามหลักฮวงจุ้ยเลยสวยงามนะครับแล้วไฟก็เห็นไหมฮะ
ครบสูตรเลย ครับ
มีไฟด้านบนคือไฟเส้นหลักนะ
ใช่
ด้านล่างนี่คือไฟที่เราจะต่อลงบ้านเรา นะครับ
คือเป็นแรงดันต่ำหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน
ใช่ จำลงที่เราได้เลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงนู้น
สบายๆเลย อือฮึ
นะครับ
อันนี้บอกขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ถา
อ๋อลืมไปนะ ราคามิตรภาพเลยแล้วบอกก่อนนะครับ 350,000 บาท
โอ้แค่นี้เองเหรอครับ
โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 3 งานกว่าราคา 350,000 ต่อรองได้
โอ้ ต่อรองได้
นะเห็นไหม ที่เราเองรถยังไงก็ต่อรองคุยราคากันได้
ราค่าโอนค่าอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ค่าโอนค่าอะไรนี้ยังไงบ้างครับ
ค่าโอนนะ เบื้องต้นคนละครึ่งก่อน
อ่า
แต่เดี๋ยวถ้ามาคุยกับเรามาเจรจามาดูที่มาอะไร
ครับ
มาถูกใจถูกคอถูกชะตากัน
คุยกันได้
อาจจะมีส่วนลดมีส่วน ภาษีอะไรช่วยกัน
ช่วยกันได้
ได้ หรือว่าเราอาจจะออกเองให้ก็ได้เนาะ
อ่า
เรามาคุยกันเพราะว่าที่ของเราเนี่ยคุยกับเรา
ครับมาคุยกันได้ครับ
เราสามารถ
จบที่เรานะครับ
จบที่เราไม่ต้องไปมาเราไม่ได้เป็นในหน้าอะไร
ครับผม
เราไม่ต้องไปถามเจ้าของใช่ไหมเราตัดสินใจกันได้เลยเนาะ
อ่า ครับผม ครับ
นะฮะนี่ก็เคลียริ่งเกลี้ยงละนะครับ แล้วก็ชุมชนดีนะฮะสะอาดแล้วก็เป็นทางที่เชื่อมไปอำเภอ2อำเภอคือหันคากับบ้านไร่เนาะ
ครับ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปดูภาพจากโดรนกันนะครับให้เห็นชุมชนให้เห็นบริเวณโดยรอบ
ครับผม ครับ
ไปเลยครับ
ครับไปเลยครับ ครับหลังจากที่ผมกับพี่ถานะครับพาทุกท่านเดินชมทางด้านล่างแล้วนะครับในลำดับถัดไปเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านนะครับดูในส่วนของภาพถ่ายจากโดรนนะครับหรือภาพถ่ายทางอากาศนั่นเองนะครับนี่มาแล้วครับเห็นชัดเจนเลยที่ดินของเรานะครับสวยงามเลยหน้ากว้างตกประมาณ40เมตรนะครับติดถนนลาดยางใหญ่เลยนะครับอยู่ในชุมชนนะครับ นี่ครับกราฟิกมาแล้วนะครับที่ดินอยู่ตรงนี้ครับ ที่ดินนะครับแปลงนี้นะเนื้อที่นะครับ3งาน15ตารางวานี่กราฟิกมาอีกรอบนึงนะครับชัดเจนเลย3งาน15ตารางวานะครับ ไฟฟ้า ประปา ถนนลาดยางใหญ่หน้าที่เพื่อนบ้าน น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็บรรยากาศตรงเนี้ยดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมกับพี่ถามาเดินเนี่ยโอ้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายเลยแล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมครับนะ ชุมชนดีครับเพื่อนบ้านตรงนี้ดีแล้วก็มี อู่ซ่อมรถเล็กๆนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ อยู่ตรงนี้สะดวกสบายเลยนะครับเป็นอะไรก็ซ่อมกันสบายเลยแต่สังเกตไหมครับภาพถ่ายของเราวันนี้จะมีสีขาวออกมาต้องชี้แจงว่าขอโทษทุกท่านด้วยนะครับพอดีว่าโดรนของเราเนี่ย ตอนที่ถ่ายเนี่ย กล้องตัวเลนเนี่ยรูรับแสงมีปัญหานะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับภาพจะเป็นออกสีขาวๆแต่ถ้ามองก็จะเห็นนิดนึงนะครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรรมเห็นไหมครับ ลักษณะทำนานะครับ ทำไร่ น้ำดินอุดมสมบูรณ์เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ย ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ถนนหนทางเนี่ยสะดวกสบายเลยนะครับรถเคอรี่รถส่งของวิ่งกันขวักไขว่เลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงละนะครับพอดีว่ากล้องของตัวโดรนเนี่ยมีปัญหานะครับ นี่ครับกราฟิกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับผม เราลงมาแล้วครับพี่ถา
ครับนะมีพี่ยืนกลางถนนเลย
ครับ
นะครับถนนกว้างนะให้เห็นถนนกว้างเลยแล้วที่ของเรานี่นะโน้ต
<laughs> ครับ นี่ครับ
ติดคลองด้านข้างเป็นลำธารเล็กๆแล้วที่เราอยู่ตรงนี้นะ
ชัดเจนเลย ครับ
ครับถมอีกนิดเดียวนี่สวยเลยสามารถทำกิจการได้เลยโฉนดครุฑแดงเนื้อที่3งาน15ตารางวา
นิดเดียวครับ ครับ
บอกขายราคาเปิดอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้น
ครับ
ต่อรองได้นะมาคุยกันได้ เนาะ แล้วทำความสะอาดเกลี้ยงหน้ากว้างนะครับจากธงแดงถึงธงแดงเนี่ยประมาณสัก40 เมตรได้นะเกือบ40 เมตรนะครับ
ตกประมาณ 40 เมตรได้ครับ
สามารถโหเปิดร้านค้าหรือทำอู่หรือว่าทำปั๊มน้ำมันได้เลยนะแปลงนี้
ได้เลยครับเหมาะเลย
โอเคคอนเซปต์ของเราว่าไงนะโอ๊ต
ที่ของเรานั้นถูกและดี ตีธงครั
ตีธงครับผมแล้วเจอกันใหม่คร
บ แล้วเจอักันใหม่ครับทุกคนขอบคุณมากๆคร
บ ครับขอบคุณครับสวัสดีครั
บคัรับครับครับ
บ